วันนี้ครับเป็นคลิปขอสั้นๆครับเป็นข้อมูลเกี่ยวกับรายชื่อครับผมของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นั่นเองนะฮะซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยอาจารย์โอดาครับเพิ่งเปิดเผยมาใน เอส บี เอส เล่มที่ เก้าสิบหก นะผมเป็นข้อมูลใหม่ๆสดๆเลยนะฮะว่ากลุ่มโจรสลัดโรเจอร์เนี่ยมีใครบ้างครับประกอบด้วยใครอะไรยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนแรกกันเลยนะฮะกัปตันของกลุ่มครับโกดีโรเจอร์นั่นเองนะฮะหรือที่พวกเรารู้จักกันในนามราชาโจรสลัดนะ โดยตัวของโรเจอร์ครับเป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดกลุ่มเดียวครับที่เคยแล่นเรือรอบโลกครับผมและเขาเนี่ยยังเป็นผู้ที่บุกเบิกครับยุคของโจรสลัดให้รุ่งเรืองเฟื่องฟูมาอย่างเช่นทุกวันนี้เลยก็ว่าได้นะ มากันที่คนที่สองครับซิลเวอร์เรลลี่ครับหรือว่าลุงเลของพวกเรานั่นเองนะฮะเขาเนี่ยเป็นรองกัปตันครับและยังเป็นมือขวาของโรเจอร์อีกด้วยนะครับนับว่าเรลลี่เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของโรเจอร์เลยก็ว่าได้นะฮะและเขาครับยังเป็นลูกเรือคนแรกของโรเจอร์อีกด้วยนะผมร่วมผจญภัยกันมาอย่างยาวนานครับ คนที่สามนะครับผมสคอปเปอร์กาบันครับผมเขาเนี่ยเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางนะครับและว่ากันว่าเขาเนี่ยเป็นมือซ้ายของโรเจอร์เลยก็ว่าได้นะฮะ เขาครับเป็นคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่ครับผมและมีฝีมือในการต่อสู้ที่สูงมากเลยนะและเราก็ได้เห็นเขาในอนิเมะในตอนย้อนอดีตของโอเด้งด้วยนะครับ กาบันเนี่ยถือว่าเก่งเอาเรื่องเลยนะครับผมโดยตัวของกาบันเนี่ยอาจารย์โอดาครับวาดให้เขาครับถืออาวุธครับคือขวานครับอันบักเอกเลยนะครับผมสองอันครับผมเป็นผู้ใช้ไอ้วิชาขวานคู่นะ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ละแต่เขาถือขวานจริงๆครับผมสองอันครับผมเป็นอาวุธของเขานั่นเองนะฮะและกาบันครับได้ออกมาเดบิวต์ครับผมให้พวกเรารู้จักเขานะครับใน Data Book One Piece Blue Deep Character นะผมเมื่อวันที่สองมีนาปีสองพันสิบสองนู่นเลยนะฮะถือว่ากาบันเนี่ยเป็นสมาชิกของกลุ่มโรเจอร์คนแรกๆเลยนะฮะ มากันที่คนต่อมานะฮะด็อกเตอร์คอคัสครับหรือว่าคุณลุงคอคัสของพวกเรานั่นเองนะโดยเขาเนี่ยเป็นหมอประจำเรือครับและเขาเนี่ยยังเป็นหมอคนเดียวที่สามารถบรรเทาอาการเจ็บป่วยของโรเจอร์ได้นะฮะโดยคุณลุงคอคัสเนี่ยพวกเราเคยเห็นเขามาแล้วนะครับในท้องลาบูนนั่นเองนะผมเป็นผู้ที่คอยเลี้ยงดูลาบูนนะผมคอยอยู่กับลาบูนนะผมปลาวาฬขนาดยักษ์ครับก่อนที่จะเข้าแกนไลน์นั่นเองนะฮะ โดยอาวุธของคอคัสครับเป็นฉมวกนะผมคุณลุงเนี่ยเขาชอบแทงปลาตั้งแต่เด็กๆเลยนะผมโอ้เวรกรรมเยอะนะลุง <laughs> เอ้ยไม่ใช่ อันนี้จริงนะผมอาวุธของคุณลุงเนี่ยคือฉมวกครับผมเขาเอาไว้แทงศัตรูนั่นเองนะครับ <laughs> แทงปลาที่ไหนล่ะ คนต่อมานะฮะ Fishman แซมเบลครับผมเขาเนี่ยเป็นเผ่ามนุษย์เงือกนะฮะและน่าจะเป็นคนเดียวในกลุ่มของโรเจอร์นะครับที่เป็นเผ่านี้นะเขาเป็นคนที่มีไอ้รูปร่างท้วมครับหรือว่าอ้วน <laughs> นั่นเองนะ พี่แกเนี่ยอยู่ดีกินดีนะสงสัยจะไม่ค่อยได้ไปเล่นเวทสักเท่าไหร่นะ เอ้ยละเขาครับถืออาวุธเป็นง้าวครับออกแนวง้าวอันยาวๆนะผมใช้เป็นอาวุธของเขานั่นเองนะฮะ คนต่อมานะฮะปีเตอร์มูครับผมเขาเนี่ยมักจะแต่งตัวคล้ายๆกับพวกไอ้นโปเลียนยุคฝรั่งเศสเมื่อก่อนนะฮะจะมีหมวกมีอะไรหางเหิงยาวๆข้างหลังนะผมแต่งตัวเนียบๆหน่อยนะฮะ และที่เห็นยาวๆนั่นนะครับเป็นไวโอลินครับผมที่เขาจะมาเล่นเพลงให้ศัตรูฟังนะครับ เอ้ยไม่ใช่ละล้อเล่นนะครับอันนั้นจะเป็นปืนนะครับจะเป็นปืนยาวครับซึ่งเป็นอาวุธของเขานั่นเองนะฮะใครจะบ้าเอาไวโอลินมาสีให้ศัตรูฟังกันเนี่ย คนต่อมานะฮะทาโร่ครับแม่งชื่อเหมือนกับปลาเส้นที่ผมชอบกินเลยนะโดยตัวของทาโร่เนี่ยเขาเป็นนักดาบครับผมเขาเนี่ยจะถือดาบหนึ่งเล่มนะเป็นอาวุธของเขาครับรูปร่างเขาเนี่ยจะผอมๆแห้งๆหน่อยนะครับดูเหมือนจะไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะฮะ คนต่อมานะผมนูสดงครับผมหรือจะเรียกว่าพี่โน้ตอุดมมันจะง่ายกว่านะครับแบบนี้ โดยเขาครับเป็นคนที่อาภัพสุดๆไปเลยนะฮะเพราะว่าอาจารย์โอดะครับเคยวาดเขาและเคยตั้งชื่อให้กับเขาใน เอส บี เอส เล่มก่อนๆแล้วนะครับชื่อเก่าของเขาเนี่ยก็คือซีเก่านะครับแต่ดันครับอาจารย์โอดะเนี่ยลืมครับว่าเคยตั้งชื่อให้กับเขามาแล้วนะครับลืมไปจดทะเบียนชื่อนะครับผม และตั้งชื่อให้ใหม่ว่านุสดงครับหรือโน้ตอุดมนั่นเองนะครับโอ้พี่แกเนี่ยช่างอาภัพเหลือเกินนะ ขนาดอาจารย์โอดะยังลืมเลยนะผมโดยตัวของเขาครับเป็นคนที่มีร่างกายกำยำครับผมเป็นคนที่มีหุ่นล่ำสันนั่นเองนะฟิตเนสบ่อยนะพี่แกนะและมีหัวโล้นครับผมคงเป็นเทรนฮิตในช่วงนั้นนะฮะแต่ก็ไม่พบว่าเขาจะถืออาวุธอะไรนะสงสัยจะใช้ฮาคิล้วนๆนะอันนี้นะคนต่อมานะครับโดลิงโก้ครับผมเขาเนี่ยก็เป็นนักดาบฝีมือดีของกลุ่มอีกคนหนึ่งนะครับอาวุธของเขาก็คือดาบนะครับตัวเนี่ยก็จะผอมๆนะครับตัวเล็กกว่าทาโร่อีกนะฮะ คนต่อมานะฮะดอนกิโน่ครับผมเขาเนี่ยน่าจะเป็นเผ่าขายาวนะเพราะว่าเขาเนี่ยมีขาที่ยาวอย่างมากเลยนะฮะอันนี้ก็ยังไม่แน่ชัดนะครับข้อมูลก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นคนที่มีขายาวครับหุ่นก็ออกอ้วนๆหน่อยนะผมมีพุงนะครับผมและสูบซิก้าครับแน่แอบเท่ด้วยนะพี่ดอนกิโน่ของพวกเรา คนต่อมานะฮะ ซี บี กาลันครับผมเขาเนี่ยจะออกแนวเป็นนักรบในโคลอสเซียมนะผมแต่งตัวโอ้โหคล้ายๆพวกนักรบเลยนะผมมีอาวุธน่าจะเป็นหอกนะครับอยู่ข้างหลังเขานะผมหุ่นกำยำล่ำสันมากเลยนะพี่คนนี้นะ คนต่อมานะฮะแม็กมาร์คครับผมเขาเนี่ยน่าจะเป็นเผ่าแขนยาวแล้วพวกคุณดูแขนเขานะโอ้โหยาวไปจนเกือบจะถึงเท้าเลยนะมีลำตัวที่สูงใหญ่เหมือนกันนะ คนต่อมานะฮะสเปนเซอร์นะครับโอ้โหเขาเนี่ยเป็นนักดาบสุดเท่อีกคนหนึ่งของกลุ่มเลยนะครับดูๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครหลักนะครับดูจากการวาดของอาจารย์โอดะที่วาดตัวละครนี้แล้วเนี่ยมีความเท่ครับคล้ายๆกับเคียวชิโร่เหมือนกันนะฮะมีผ้าคลุมด้วยนะผมเนี่ยโอ้โหเท่ระเบิดไปเลยพี่ คนต่อมานะฮะพันเอกมิลเกลนครับผมเขาเนี่ยเป็นอดีตพันเอกคล้ายๆกับเด็กนั่นเองนะฮะเขาครับเป็นคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่ครับผมแถมยังสูบซิก้าอีกด้วยนะฮะ คนต่อมาครับผมมิลเลตพายครับผมเขาเนี่ยเป็นคล้ายๆกับพวกไวกิ้งนะครับที่จะแต่งตัวแนวเออแนวเถื่อนๆหน่อยนะฮะมีคงมีเขาอยู่ด้านบนหัวนะครับแถมอาวุธของเขาครับก็ยังเป็นกระบองครับผมที่มีลูกหนามเหล็กติดมาด้วยนั่นเองนะฮะคนต่อมานะฮะกันริวครับผมโอ้โหเขาเนี่ยอาจจะเป็นนักแม่นปืนนะครับสมกับชื่อของเขานั่นเองนะฮะรูปร่างหน้าตาก็เอ๋ธรรมดาธรรมดานะครับผมผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ ความสามารถก็ I don't know นะ คนต่อมานะฮะมิสเตอร์โมโมราครับผมคุณลุงนักดาบประจำเรืออีกหนึ่งคนฮะรูปร่างของเขาครับออกแนวผอมแห้งแรงน้อยไปสักหน่อยนะผม สูงยาวเขาดีครับแต่ไม่ถึงกับล่ำมากนะดูจากรูปร่างแล้วเนี่ยน่าจะเป็นคุณลุงขี้เมานะผมเพลงดาบหมัดเมาอะไรทำนองนี้หรือเปล่าเนี่ย คนต่อมานะฮะลังกลามครับผมนักรบสุดเท่ประจำเรืออีกหนึ่งคนนะฮะเขาเนี่ยแต่งตัวคล้ายๆกับพวกไอ้เผ่าแชนเดียเลยก็ว่าได้นะฮะโดยเขาครับมีอาวุธคือหอกยาวอันบักเอกอีกหนึ่งอันครับอยู่ที่แขนซ้ายของเขานั่นเองนะ คนต่อมานะฮะแจ็คสันเบิร์นเนอร์นะฮะโอ้โหคุณพี่สาย burn คนนี้นะครับเขาเนี่ยเป็นคนที่มีรูปร่างผอมเพรียวนะผมดูแขนเขานี่ลีบมากเลยนะเหมือนขาดสารอาหารนะถ้าสังเกตที่กรงเล็บเขาดีๆนะโหจะยาวมากเลยนะน่าจะเป็นอาวุธคล้ายๆกับที่คุโระใช้แบบนั้นหรือเปล่านะ และพี่แกครับก็ยังเหน็บมีดอันบักเอกไว้ที่หลังอีกด้วยนะโอ้โหอาวุธพี่แกนี่หลากหลายจริงๆเลยคนต่อมานะฮะปังคุโระครับผมเขาเนี่ยเป็นคนที่มีรูปร่างเล็กมากเลยนะน่าจะเป็นสายผิวของกลุ่มอะไรทำนองนี้นะผมดูจากลักษณะตัวของเขาแล้วนะคนต่อมานะฮะยูอิครับผมเธอเนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงคนเดียวบนกลุ่มของโรเจอร์นะถ้าดูจากรูปร่างดูจากชื่อของเธอแล้วนะครับและที่ผมชอบสุดๆก็คือทรงผมของเธอนะโอ้โหเหมือนเปลวไฟลุกเลยนะผม คนต่อมานะฮะบูมาลีนครับผมคุณลุงท้องป่องคนนี้นะครับหลังค่อมด้วยนะผมก็ไม่รู้ว่าจะเก่งยังไงนะครับน่าจะเป็นตัวประกอบซะมากกว่านะตัวนี้นะผม และสองคนนี้นะครับเขามาเป็นแพ็คคู่นะฮะโดยในตอนนั้นเนี่ยพวกเขายังเป็นเด็กฝึกหัดอยู่บนเรือของโรเจอร์อยู่เลยนะนั่นก็คือแชงค์กับบากี้นั่นเองนะครับผมโดยปัจจุบันเนี่ยแชงค์ก็เป็นถึงสี่จักรพรรดิแล้วนะฮะและบากี้ครับก็ยังได้เป็นถึงเจ็ดเทพโจรสลัดนะฮะถึงแม้จะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ตามนะแต่ว่าเขาเอาตัวรอดเก่งมากเลยนะบากี้เนี่ยแม่งรอดมาทุกสถานการณ์เลยนะ มากันที่คนสุดท้ายของกลุ่มแล้วนะฮะยามงครับผมนักรบตัวเล็กสุดน่ารักคนนี้นะโอ้โหดูจากอาวุธแล้วเนี่ยพี่แกถือหอกครับผมแต่ว่าตัวของพี่แกเนี่ยออกจะตัวเล็กครับแต่มีผมที่ยาวสลวยมากเลยนะฮะความสามารถนี่คงจะเก่งเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับถ้าดูจากรูปแล้วนะ เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปรายชื่อครับสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นะฮะอ้างอิงจาก เอส บี เอส เล่มที่ เก้าสิบหก ที่เพิ่งเปิดเผยมาเมื่อไม่นานมานี้นะฮะ โดยสมาชิกทั้งหมดครับถือว่าเป็นสมาชิกของกลุ่มโรเจอร์นะครับแต่ก็มีอีก หก คนนะที่อาจจะนับหรือไม่นับก็ได้นะเป็นคนที่เคยขึ้นเรือมานั่นเองนะฮะประกอบไปด้วยครับผมโอเด้งโทคิโมโมโนสึเกะฮิโยริอินุอาราชิแล้วก็เนโกะมามูชินั่นเองนะที่พวกเขาเนี่ยเคยขึ้นมาบนเรือของโรเจอร์หมดเลยนะผมร่วมผจญภัยกันเป็นเวลาสั้นๆอะไรทำนองนี้นะฮะแต่ก็มีโอเด้งครับที่ได้ไปถึงลาฟเทลคนเดียวเท่านั้นนะ และก็มีหนึ่งตัวละครครับที่หลายคนอาจจะถามถึงนะครับนั่นก็คือบูเลตครับผมตัวละครสุดแกร่งใน The Movie ภาคล่าสุดนะครับภาค Stampede นั่นเองนะฮะโดยตัวของบูเลตเนี่ยเป็นตัวละครใน The Movie นะครับซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักที่อาจารย์โอดะวาดนะครับบูเลตเนี่ยเป็นเพียงตัวละครที่ทางทีมงานไออนิเมะสร้างขึ้นมาเพื่อทำภาพยนตร์เป็นรอบๆเท่านั้นนะผมถ้าตามในหนังสือตามในอนิเมะจริงๆเนี่ยบูเลตไม่เคยมีตัวตนอะไรทำนองนี้นะฮะหลายคนอาจจะเข้าใจผิดกันได้นะครับผม และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์หรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย